สวัสดีครับ ร้าน BR SKIRT ครับผม วันนี้พามาชม Isuzu Mu-X นะครับ คันนี้มาใส่เป็นชุดแต่งของ Vazooma-X นะครับผม ชุด 3 ชิ้นนะครับ หน้าหลังคาดเอว ครับลองดูด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับหล่อดุเข้มมากนะครับ รถสีดำแต่งออกมาตัดแดงนี่ หล่อมากๆดุสุดๆไปเลย ครับผม ด้านหน้านะครับ ดูด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตหลังท่อเหลี่ยมนะครับ Wazuma ตัดบอลนะครับ ตัวนี้คาดเอวมีไฟตัวใหม่ล่าสุดของ Vazooma-X นะครับ ครับแบบมีไฟหรี่นะครับ ยาวๆอย่างนี้สวยๆนะครับผม เป็นไฟ light bar แบบนี้สวยๆเลย ครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ชุดแต่ง Wazuma ของ Mu-X ลูกค้าสนใจทักร้าน BR SKIRT ได้เลยโซนมหาชัยพระราม2ครับผม วันนี้ไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ